ทหารม้าของไทยมีเกียรติประวัติการรบอย่างห้าวหาญมายาวนานตั้งแต่ในอดีตได้มีวิวัฒนาการในการพัฒนาและปรับปรุงรูปแบบของหน่วยทหารม้ามาโดยลำดับ จนกระทั่งเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงเล็งเห็นความสำคัญของทหารม้าจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งกองทหารม้าขึ้นในกรมทหารมหาดเล็กโดยมีหน้าที่แห่นำตามเสด็จรถพระที่นั่งในงานพระราชพิธีต่างๆนอกเหนือจากการปฏิบัติหน้าที่รักษาการ อีกทั้งเพื่อใช้เป็นม้าด่วนสำหรับเชิญพระราชหัตถเลขาเป็นการด่วนหรือเป็นยามคอยเหตุ ครั้นเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ นโยบายการทหารด้านการควบคุมบังคับบัญชาและกำลังพลเปลี่ยนไปได้มีการรวมหน่วยบังคับบัญชาให้อยู่ในพื้นที่เดียวกันและมีการรับผิดชอบเป็นพื้นที่จึงมีพระบรมราชานุญาตโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้จัดหน่วยและขนานนามใหม่ว่ากรมทหารม้าที่หนึ่งรักษาพระองค์ เมื่อวันที่สองพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงเป็นนายพันเอกพิเศษในกรมทหารม้าที่หนึ่งรักษาพระองค์ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ กองทัพบกได้จัดตั้งกองพลทหารม้าขึ้นเพื่อรองรับสงครามมหาเอเชียบูรพาต่อมาพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า กองพลทหารม้าได้จัดกำลังเข้าร่วมในกองทัพพายัพเพื่อร่วมรบในสงครามมหาเอเชียบูรพาเข้ายึดดินแดนด้านแคว้นเชียงตุง และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า กองพลทหารม้าได้จัดกำลังเข้าปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ในพื้นที่ส่วนหน้าจังหวัดน่าน จากเกียรติประวัติในการรบทำให้กองทัพบกได้เล็งเห็นความสำคัญของทหารม้าและเพื่อพัฒนาเสริมสร้างกำลังรบให้มีความเข้มแข็งรวมทั้งสอดคล้องกับการป้องกันภัยคุกคามประเทศทางด้านตะวันออกจึงได้จัดตั้งกองพลยานเกราะที่มีรถถังและรถสายพานเป็นยุทโธปกรณ์หลักและสถาปนาขึ้นเป็นกองพลทหารม้าที่สองเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กองพลทหารม้าที่สองเป็นหน่วยทหารรักษาพระองค์เมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ และเมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์เป็นหน่วยทหารรักษาพระองค์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวจนถึงปัจจุบัน กองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์เป็นหน่วยขึ้นตรงของกองทัพบกโดยฝากการบังคับบัญชาไว้กับกองทัพภาคที่หนึ่ง มีที่ตั้งหน่วยอยู่ในสองพื้นที่ได้แก่ กรุงเทพมหานครและจังหวัดสระบุรี มีรูปแบบการจัดตามคุณลักษณะของหน่วยทหารม้าได้แก่ความคล่องแคล่วในการเคลื่อนที่อำนาจการยิงรุนแรงอำนาจการทำลายและข่มขวัญสูงมีโครงสร้างการจัดแบบกองพลทหารม้ามาตรฐานประกอบด้วยสามกรมทหารม้าได้แก่ กรมทหารม้าที่หนึ่งรักษาพระองค์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว กรมทหารม้าที่สี่รักษาพระองค์ในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี กรมทหารม้าที่ห้ารักษาพระองค์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว และหนึ่งกองพันทหารม้าลาดตระเวนกองพันทหารม้าที่ยี่สิบเจ็ดกองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์หน่วยขึ้นตรงกองบัญชาการกองพลที่เป็นหน่วยสนับสนุนได้แก่ กองพันทหารสื่อสารที่สิบสอง กองพันซ่อมบำรุงกรมสนับสนุนที่สิบสอง กองบัญชาการและกองร้อยกองบัญชาการ กองทหารพลาธิการที่สิบสองและกองร้อยทหารสารวัตรสนามที่สี่นอกจากนี้ยังมีหน่วยที่กองทัพบกฝากการบังคับบัญชาไว้จำนวนหนึ่งหน่วยได้แก่กองพันทหารม้าที่ยี่สิบเก้ารักษาพระองค์ กองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์มีภารกิจสำคัญด้านยุทธการที่ได้รับมอบหมายจากกองทัพบกภารกิจการป้องกันประเทศจัดกำลังหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าปฏิบัติภารกิจตามแผนป้องกันชายแดนประจำปีพื้นที่กองกำลังผาเมืองกองทัพภาคที่สามโดยรับผิดชอบพื้นที่ห้าอำเภอชายแดนจังหวัดเชียงใหม่ได้แก่อำเภอเวียงแหงอำเภอเชียงดาวอำเภอชัยปราการอำเภอฝาง และอำเภอแม่อายปฏิบัติงานตามกรอบภารกิจของศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกได้แก่การเฝ้าตรวจและป้องกันชายแดนการจัดระเบียบพื้นที่ชายแดนการเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีกับประเทศเพื่อนบ้านการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดการลักลอบเข้าเมืองการค้าของผิดกฎหมายการพิทักษ์ทรัพยากรในพื้นที่รับผิดชอบและเตรียมกำลังหนึ่งกรมทหารม้าเฉพาะกิจพร้อมปฏิบัติภารกิจรองรับสถานการณ์ตามแนวชายแดนทุกพื้นที่ตามคำสั่งของกองทัพบก กองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์ทำหน้าที่เป็นกองหนุนของศูนย์บัญชาการทางทหารกองบัญชาการกองทัพไทยในขั้นปฏิบัติตามแผนป้องกันประเทศในการทำการรุกออกนอกประเทศ ภารกิจรักษาความสงบเรียบร้อยปฏิบัติภารกิจรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่กรุงเทพมหานคร พร้อมจัดชุดบรรเทาสาธารณภัยให้ความช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบ เกียรติประวัติในการปฏิบัติงานด้านยุทธการที่สำคัญ จัดกำลังปฏิบัติภารกิจราชการสนามชายแดนตามแผนป้องกันประเทศพื้นที่อำเภอตาพระยาจังหวัดปราจีนบุรีเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบ จัดกำลังปฏิบัติภารกิจราชการสนามชายแดนตามแผนป้องกันประเทศพื้นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สี่สิบสาม จัดกำลังเคลื่อนย้ายตามแผนสุรศรีหนึ่งสี่สาม ปฏิบัติภารกิจในพื้นที่กองทัพภาคที่สาม จัดกำลังปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่เขาพระวิหาร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ การรักษาสันติภาพ จัดกำลังพลปฏิบัติหน้าที่เจ้าหน้าที่หน่วยแยกกองทัพบกไทย ประจำบกสหประชาชาติ ณ กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า และ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จัดกำลังหนึ่งกองร้อยเข้าร่วมกองกำลังเฉพาะกิจ เก้าแปดศูนย์ ไทยดาฟู สนับสนุนภารกิจรักษาสันติภาพ ณ ประเทศซูดาน เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ การพิทักษ์รักษาและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ปฏิบัติภารกิจของหน่วยเฉพาะกิจทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ เก้าศูนย์สี่ โดยปฏิบัติหน้าที่ถวายพระเกียรติและถวายความปลอดภัยแด่พระบรมวงศานุวงศ์ จัดกำลังพลรักษาการในเขตพระราชฐาน ถวายงานการทรงม้าแด่พระบรมวงศานุวงศ์ จัดกองทหารม้าเกียรติยศเนื่องในโอกาสงานพระราชพิธีต่างๆ รวมถึงถวายการทรงพระแสงปืนแด่พระบรมวงศานุวงศ์ กองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์ ได้ปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่องตามนโยบายของกองทัพบก ทั้งนี้ด้วยความสามารถและความทุ่มเทของผู้บัญชาการกองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์ทุกท่าน และความร่วมมือร่วมใจของข้าราชการกองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์ เพื่อเป็นหลักประกันในการป้องกันและรักษาอธิปไตยของชาติ และปกป้องเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างสุดความสามารถ เพื่อความผาสุกของปวงชนชาวไทยสืบไป แม้หวังตั้งสงบ จงเตรียมรบให้พร้อมสรร ศัตรูกล้ามาประจัน จะอาจสู้ริปูสลาย